สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง ภูมิใจเสนอ เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง เรื่อง ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ฉบับที่ 3 ปีพุทธศักราช 2565 ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 และประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ตามระเบียบดังกล่าว เพื่อให้เกิดความเหมาะสม ชัดเจนในการปฏิบัติ และเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชกฤษฎีกา ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ฉบับที่ 9 ปีพุทธศักราช 2560 โดยสาระสำคัญแห่งระเบียบนี้ได้มีการตัดตำแหน่งของข้าราชการฝ่ายตุลาการ และข้าราชการฝ่ายอัยการ และมีการปรับปรุงถ้อยคำแก้ไข ผู้ที่เดินทางไปราชการตามบัญชีหมายเลข 5 บัญชีหมายเลข 7 และบัญชีหมายเลข 9 โดยปรับปรุงชื่อประเทศ และตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการให้สอดคล้องกับปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักการในกรณีที่ผู้เดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราว มีความจำเป็นต้องเดินทางล่วงหน้าก่อนเริ่มปฏิบัติราชการ และเดินทางกลับหลังเสร็จสิ้นการปฏิบัติราชการ เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดไว้ ให้ขออนุมัติจากปลัดกระทรวงเจ้าสังกัด หรือผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเช่นเดียวกันกับปลัดกระทรวง กรณีผู้ที่เดินทางไปราชการในท้องที่ที่มีค่าครองชีพสูง หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้เบิกจ่ายค่าเช่าที่พักในลักษณะจ่ายจริง สูงกว่าอัตราที่กำหนดเพิ่มขึ้นอีกไม่เกินร้อยละ 25 ในการเดินทางไปราชการ ให้ใช้ยานพาหนะประจำทาง และให้เบิกเท่าที่จ่ายจริงโดยประหยัดไม่เกินสิทธิ์ของผู้เดินทาง และให้เบิกได้ไม่เกินอัตราตามเส้นทางที่ได้รับอนุมัติ การเบิกค่าใช้จ่ายสมทบประเด็นเกี่ยวกับการเบิกค่าบัตรโดยสารเครื่องบิน ตามสิทธิ์ของผู้เดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราว ให้เบิกตามสิทธิ์ของผู้เดินทาง และตามบัญชีหมายเลข 10 ท้ายระเบียบนี้ ได้มีการเพิ่มประเภทของเครื่องแต่งตัวราตรีสโมสรแบบสตรี สำหรับผู้เดินทางไปราชการประจำในต่างประเทศ ที่มีหน้าที่ต้องเข้างานพิธีต่างๆ ตามประเพณีของประเทศนั้น ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ